ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดายเลี้ยวมองรอบกาย มิไหวจะหวาดกลัว มองนภามืดมัวสลัวเย็นยำ ค่ำคืนเอ่ย ยามนภาคล้ำไปไกลค่ำยินเสียงรำคำบอก เจ้าชอบไม้ดอกเอ่ย เจ้า ดอก ขจรนกขมิ้น เหลืองอ่อน ค่ำแล้วจะนอน ไหน เอ่ยเอ่ยเล่า นก เอ่ย อก ฉัน ทุกวันเฝ้าอาวรณ์เหมือนคนพเนจร ฉันนอนไม่หลับเลย หนาวพระพายพัดเชย อกเอ๋ยหนาวสั่น สุด บัน ทอน ยามนี้เราหลงทางกลางค่ำยินเสียงรำคำบอก เจ้าช่อไม้ดอกเอ๋ย เจ้า ดอก ขจรฉันร่อนเร่พเนจร ไม่รู้จะนอน ไหน เอ่ยเอ่ยโอ้ หัวอก เอ่ ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
โอ้โห
ับสวัสดีครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับผม
เพราะเหมือนเดิม
ใช่ ชุดพี่พร้อมที่จะไปดูคอนเสิร์ต The Golden Song ยังจ๊ะ
นี่ไม่ได้พร้อมดูเดี๋ยวพร้อมขึ้นด้วยเลยนะ
เขาแต่งมาเพื่องานนี้เลยนะ
เตรียมมาเพื่อนี่แหละ อย่าให้พี่ขึ้นเลยเดี๋ยวจะไล่แขก